ชาวราศีตุลเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเรามาดูกันนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานของคุณ การงานของคุณถือว่า ดีค่ะ เพราะว่าจะมีคน take care ดูแลหรือว่าให้ความช่วยเหลือคุณได้ดีมาก คุณขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ แล้วคุณมีอาจที่จะมีการติดต่อ หรือว่าต้องไปพบปะ พูดคุยนะ แล้วก็กับคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆนะ มีโอกาสที่จะทำงานร่วมกับเด็กๆคนที่อายุน้อยกว่า ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงซะ ช่วงนี้การงานของคุณถือว่าดีค่ะ ไม่ได้น่าวิตกกังวลอะไร ส่วนเรื่องการเงินของชาวราศี ตุลนี้ในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าระมัดระวังในการใช้จ่ายนิดนึง บางครั้งบางคราวเนี่ยเราก็ควรที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานบ้างนะ อาจจะต้องแบบไปงานกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องไปกันทุกๆงาน ไปแค่บางงานให้เขารู้ว่าเรายังมีตัวตนอยู่นะ ถึงแล้วก็การใช้จ่ายให้ระมัดระวังด้วยนะ เพราะว่าบางครั้งบางคราวค่าใช้จ่ายในเดือนนี้ก็อย่างที่บอกนะ เป็นช่วงทั้งเดือน เกษียณงานบุญใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนิดนึง มีน้อยทำน้อย มีมากทำมากนะคะ มันก็จะช่วยเสริมให้เงินทองของเราคล่องมือขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ความรักของชาวราศีตุลในช่วงนี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะสดใสไม่น่ากังวลนะคะ ใครที่ยังไม่มีความรักก็ใจเย็นๆค่ะนะ ช่วงนี้อาจจะมี puppy love มีคนเดินเข้ามาทักทาย มีคนมาทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจ ใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าดีค่ะ ช่วงนี้จะเป็นอะไรที่ทำให้เราได้อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะ สุขภาพของชาวราศีตุลในเดือนนี้ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคกรรมเก่านะคะ แล้วก็เลือกอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคที่เราเคยเป็นมาตั้งแต่อดีต โรคเก่าๆ โรคที่ เป็นพันธุกรรม ให้ระมัดระวังกันนิดนึง ดูแลเอาใจใส่สุขภาพ ปรึกษาคุณหมอได้บ้างก็ดีค่ะนะ โชคลาภของชาวราศีตุลในเดือนนี้ ถือว่าดีค่ะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาคุณ คุณจะได้โชคลาภแบบ เขาเรียกว่า ได้มาแบบปุบปับ ได้มาจากผู้ใหญ่ อาจจะมีโชคจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ ลองดูค่ะ ถ้าอยากได้โชคลาภ ลองขอพรกับคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อยังอยู่ หรือใครที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ ก็อาจจะไปขอพร ขอโชคลาภจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือทุกๆท่านได้ค่ะ สิ่งที่ควรที่จะต้องระมัดระวังสำหรับ ชาวราศีตุลในเดือนนี้ก็คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะก็คือเรื่องโรคเก่าๆสัญญาเก่าๆข้อผูกมัดเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆที่มันผ่านไปแล้วมันจะกลับเข้ามาทำให้เราวุ่นวายใจอีกทำให้เราต้องสะสางเพิ่มขึ้นอีกนะคะ สิ่งที่ควรที่จะส่งเสริมสำหรับตัวเราว่าควรจะทำยังไงดีที่ให้มันดีขึ้นก็คือทำบุญทำทานให้เยอะๆโดยเฉพาะมูลนิธิเกี่ยวกับเด็กและผู้หญิงค่ะหรือว่าให้ความรักความเอื้ออาทรกับคนใต้บังคับบัญชาของเราหรือคนที่อายุน้อยกว่าเราค่ะอันนี้จะสามารถเสริมดวงของคุณได้นะคะถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามปัญหาอะไร ใส่มาในคอมเมนต์นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ตอบค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ